สวัสดีครับ ไล่สเกลกันต่อนะครับ ถึงสเกล D Major Scale นะครับ มาดูกันเลยนะครับ เริ่มจากสาย 5 ช่องที่ 5 นะครับ ดีดลงไปเลยเป็นโน้ต D นะครับผมไล่กันต่อ ต่อไปเป็นโน้ต E แล้วก็โน้ต F sharp ทวนอีกที่ D E F sharp นะครับ ต่อไปลงไปที่สาย 4 ช่อง 5 นะครับ เป็นโน้ตตัว G ต่อไปเป็นโน้ตตัว A B ต่อไปเป็น C sharp แล้วก็เริ่ม D ใหม่ทวนอีกที่ Scale D major scale หนึ่งโน้ตตัว D E F sharp G A B C sharp แล้วก็ D เบื้องต้นไล่แค่นี้ก่อนนะครับ สลับกันไปนะครับ แล้วก็ขึ้นไปคืนฝึกไล่ทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ขยายอาณาเขตนะครับโดยใช้โน้ตตัวเดิมนะครับ เล่นไปที่โน้ตตัว D ตัวนี้นะครับก็คือโน้ตที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นะครับผมทีนี้เราก็สามารถขยายอาณาเขตไปได้ทั่วคอกีตาร์เลยนะครับผมโดยใช้โน้ตที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ก็คือสเกล D major นะครับผมเราจะใช้โซโล่ตอนที่เพลงใช้คีย์ D นะครับถ้าเจอเพลงที่อยู่ในคีย์ D นะครับ เราก็ใช้สเกล D major scale เนี่ยครับโซโล่เข้าไปได้เลยนะครับผมอาจจะสลับโน้ตเป็นการ improvise นะครับ สาธิตตัวอย่างนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับผม สลับโน้ตไปมาไปมาให้เป็นเสียงเพลงอันเพราะพริ้งนะครับผม แล้วก็สามารถไล่ได้ทั่วคอเลยนะครับ โดยใช้โน้ตตัวเดิมนะครับ เราจะมาไล่ตรงนี้ก็ได้นะครับ โน้ตตัว D ตรงนี้ลึกเข้ามานะครับ อยู่ที่สาย 5 เฟรตที่ 2 13 14 15 16 17 นะครับ ไล่แบบเดิมเลย D E F sharp G A B C sharp D นะครับ ไล่ขึ้นไล่ลงได้เลย นี่คือ สเกล D Major Scale นะครับผม โอเค งั้นก็ฝากติดตามช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับผม ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ